สวัสดีค่ะ ห้างทองทองใบกรุงเทพสาขาบิ๊กซีอยุธยาค่ะ วันนี้ทางร้านมีเครื่องประดับสวยๆที่มีความหมายดีๆ มาแนะนำ มีทั้งต่างหูและแหวน สินค้าชิ้นแรกดอก Forget Me Not สัญลักษณ์แห่งความรักมอบให้กับคนที่คุณเป็นรักแท้ เหมาะสำหรับหนุ่มๆที่กำลังมองหาของขวัญแทนใจได้ดีเลยค่ะ ชิ้นที่ 2 ดอกบานบุรี สัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองทางหน้าที่การงานและยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นที่รักของเพื่อนๆด้วยค่ะ ทางร้านยังมีลายดอกไม้สวยๆ ความหมายดีๆ อีกมากมาย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ห้างทองทองใบกรุงเทพสาขาบิ๊กซีอยุธยา หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 035-355-718 ค่ะ ขอบคุณค่ะ